สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Raiden Channel นะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Golden Spatula นะครับและผมสามารถเลื่อนขึ้น Rank Challenger ระดับสูงสุดของเกมนี้ได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้จะเล่นทีมอะไรให้ดูกันหรือใช้ทีมอะไรไต่ rank เดี๋ยวเราไปว่ากันสำหรับเซตนี้เนี่ยผมน่าจะพักแล้วนะครับแล้วก็ ไปรอเล่นอีกทีหนึ่งในเซตเสริมที่ผมรอคอยมานานมากที่สุดเลยนะครับก็คือ Remix Rumble นะครับน่าจะมาในช่วงประมาณเดือนหน้านะครับ ก็ ตอนนี้ก็คือพอใจแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูทีมที่เล่นกันนะครับ พร้อมทั้งสอนเล่นด้วยอย่างละเอียดเลยพร้อมแล้วไปรับชมกันครับผม หากคุณกำลังมองหาประสบการณ์ดีๆในการเล่นเกมมือถือบน PC วันนี้พี่เรเดนขอนำเสนอ partner ที่ดีที่สุดสำหรับการเล่นเกมมือถือ Emulator จำลองที่เร็วที่สุดในการเล่นเกม Android บน PC LD Player ครับหากคุณสนใจอยากจะรับประสบการณ์ดีๆบน PC ของคุณวันนี้ สามารถโหลดได้เลยที่ ldplayer.net หรือ description ของพี่เรเดนทุกวิดีโอนะครับผม เติมเกม ROM Classic ผ่าน UID ได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกคุ้มกว่าเติมเองเข้าไวทันใจ ทั้งยังมีบริการเติมเกมและไม่ล็อกเกมในภาคอื่นอีกมากมาย เติมเกมบนเว็บไซต์รับส่วนลดคืนเป็น Richman Coin พร้อมทั้งยังผ่อนได้นานสูงสุดถึง 10 เดือน หากคุณสนใจสามารถเติมได้เลยวันนี้ที่ richmanshop.com หรือแอดไลน์ richmanshop ครับ ตลอด 24 ชั่วโมง เอาละครับผมก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับตัวของ comp ที่ผมใช้ไต่ rank ขึ้น Challenger เนี่ยก็ต้องเป็น comp สุดมะเร็งที่เพื่อนๆน่าจะได้เจอกันบ่อยมากๆอยู่แล้วนะครับอย่าง แบรนด์ซิกที่เราเพิ่งได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าจะมีอีกทีมนึงนะครับที่เพิ่งมาแรงมากๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะเป็นในส่วนของตัว Exotech Vex นั่นเองนะครับหรือตัว Exotech Executioner Vex นะครับซึ่งเป็นที่นิยมขึ้นมามากๆเนื่องจากว่าบอร์ดเนี่ยเป็นบอร์ดที่ค่อนข้างรุกรับดีเยี่ยมนะครับจากความถึกด้วยไอเทมจำนวนมากของ Exotech นะครับแล้วก็ความรุนแรงของ Executioner Vex ที่ ใช้ในการ burst ศัตรูในช่วง front ไป back นะครับซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าผมค่อนข้างชอบมากๆ พร้อมทั้ง CC มหาศาลนะครับจากตัวเซจูนี่แล้วก็วารัสทำให้บอร์ดนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งบอร์ดที่คนสแปมกันเยอะมากเลย ผมมีโอกาสผมก็เล่นเหมือนกันครับ ก็คือ spot ว่างคือเล่นแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคือจะเล่นตลอดนะไม่ว่ามันจะฮิตหรือไม่ฮิตก็ตามก็คือฝืนเล่นนั่นแหละบางทีอันดับมันก็มีแย่บ้างดีบ้างขึ้นอยู่กับห้องไปครับ แต่ก็ยังมีโอกาสเล่นทีมแบรนด์ซิกบ้างครับ ถ้ามีโอกาสครับก็คือ spot มันก็เล่นตามหน้างานนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าทีมนี้นะครับเล่นอย่างไรนะครับ โดยทีมนี้นะครับรูปแบบทีมก็จะไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ ก็คือจะเป็นการทะลวงจากหน้าไปหลังนะครับ แล้วก็จะใช้ CC จำนวนมากนะครับ จากทั้งวารัสที่ คอยหยุดตัวที่เข้ามาล้วงนะครับ หรือตัวเซจูนี่ที่คอยแช่แข็งบริเวณศัตรูที่เราต้องการเนี่ยให้หยุดนิ่งไว้นะครับ แล้วตัวเวกเองเนี่ยก็ค่อยๆ burst ศัตรูไปเรื่อยๆนะครับจากหน้าไปหลังก็คือแรงมากๆอยู่แล้ว เนื่องจากว่าเวกเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็น เผ่า Executioner นะครับตัว skill ของเวกเนี่ยมันจะติด cri ได้ แล้วก็มีความแรงค่อนข้างมาก มีพื้นที่เป็นวงกว้างครับ เมื่อ ได้ทำการจ่าย skill ได้ฟรีเนี่ยคือแป๊บเดียวนะครับเวกก็คือจะ burst ให้หมดเลย เพราะเวกใช้ mana น้อยมากครับ การโจมตีของเวกก็คือจะค่อนข้างจบเร็วมากๆเลย โอเคครับ นี่ก็จะเป็นรูปภาพประกอบของตัว comp ที่เลเวล8นะครับ ก็จะมีตัวประกอบไปด้วย 5 Exotech นะครับ แล้วก็2 Bruiser 2 Dynamo 2 Executioner แล้วก็2 Bastion ซึ่งก็จะเป็น comp มาตรฐานในการพยายามต้องการตั้งให้ได้นะในการทำ8ตัวแรก ซึ่งก็จะมีการใส่ไอเทม Exotech อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็ขึ้นอยู่กับความเก่ง หรือหน้างานตัวละครอีกทีหนึ่งเพราะ Exotech เนี่ยมันจะต้องดูว่า มันจะได้ตัว ของ Exotech เนี่ยเป็นสีอะไร ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเล่นทีมนี้ใน เคสเดียวเลยก็คือมี แท้งหนึ่งแล้วก็ damage หนึ่งก็คือจะเป็นแบบว่าเป็นของเขียวม่วงสักอันหนึงหรือชมพู แดงสักอันหนึงแค่นี้ผมจะเล่นแล้วนะ เพราะว่าตัวของวารัสจะต้องมีของ Exotech 1 ชิ้น แล้วก็ตัวแท้งอย่างเซจูนี่หรือตัวของมอร์เดไคเซอร์เนี่ยจะต้องมีของ Exotech Tank 1 ชิ้น ถ้าเป็น damage 2หรือแท้ง2ผมจะไม่เอา เพราะว่า มันจะเล่นทีมนี้ได้ค่อนข้างยาก เพราะมันจะเด่น คนละแบบ จริงๆ มันเล่นได้หมดแหละ ถ้าเกิดว่ามันออก damage เยอะคุณก็แค่ลงของแท้งหนักหน่อย ถ้าเกิดว่ามันลงของแท้งเยอะคุณก็แค่ลงของ damage หนักหน่อย แต่ถ้าให้ดีเนี่ย balance สุดเนี่ยก็จะเป็น แท้งหนึ่งแล้วก็ damage หนึ่งนะเพราะว่า5 Exotech เนี่ยมันจะใช้ได้แค่ 2 ชิ้นเท่านั้น ส่วนตัวของเวกนะครับ อันนี้คือไอเทมนี่คือล็อกเลย 2 ชิ้นนะครับ บังคับว่าจะต้องเป็น ปูบัฟกับการเบรกทำไม 2 ชิ้นนี้ถึงดีครับ เพราะว่าตัวเวกเนี่ยมันเป็น front ไป back ใช่ไหมแล้วคือ ตัวของ Exotech เนี่ยมันมีความ ยืดหยุ่นสูงอะ่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างถึกแล้วก็มี CC เยอะ ยิ่งถ้าเกิดมันมีคนกันเบรกช่วย ให้ตายยากๆเนี่ยยิ่งดีเลย แล้วเวกเป็นตัวที่ทำอย่างนั้นได้ เพราะว่าเวกเนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้ mana น้อยมาก มันจ่าย skill บ่อยมาก เป็น AOE ด้วย ดังนั้นการเติมเลือดของเวกเนี่ยจะ ถือว่าสูงมากๆ บางตาเนี่ยผมเวก heal เยอะกว่าตัวแบบ ของ regen เลือดบางชิ้นซะอีกนะครับ ส่วนตัวของวารัสนะครับก็แน่นอนไม่ได้เลยว่าขาด Statikk Shiv ไม่ได้ นี่คือบังคับเลยนะครับว่าไอเทมล็อกเลยของวารัสจะต้องมี Statikk Shiv 1 ชิ้นนะครับ เพื่อทำการช่วยเร่งเจาะเวท เนื่องจากว่าวารัสเนี่ยเป็น skill AOE ครับ ก็คือกระแทกซันไปที่ 1 ตัว แล้วก็ ตัวที่เหลือเนี่ยก็จะโดน เป็น damage ด้วย ซึ่งก็จะติด Statikk Shiv นะครับทำให้ลดต้านทานเวทลดลงทำให้ตัวของเวกเนี่ยโจมตีแรงขึ้น ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะใส่ไว้พอคร่าวๆ พอเข้าใจง่ายๆว่าแบบของแท้งประมาณนี้นะ อะไรประมาณนี้พอใช้ไปก่อนแก้ขัดนะครับ และบอร์ดนี้นะครับก็จะเป็น cap board นะครับตอนเลเวล9นะครับซึ่งก็จะทำการเปลี่ยนตัวละคร 5 บาทลงไปถึง 3 ตัวเลยนะก็คือจะเอาตัวของแจ็ค แล้วก็จินเนี่ยที่เป็นตัวละคร 1 ดาวกับ 2 ดาวที่มัน weak weak เนี่ยออกไปนะก็คือเราจะลด Exotech ลงนะครับแต่ว่าจะเพิ่มความเก่งกาจของตัวละคร 5 บาท ลงไปถึง 3 ตัวด้วยกันในกรณีที่ถ้าเกิดว่าคุณ ค่อนข้างที่จะรวยนะครับแล้วก็ขึ้นเวล9ได้ไวก็จะใช้เป็นตัวของลินตันนะครับเวโก้นะครับแล้วก็ออโรราซึ่งออโรราเนี่ยจะได้ตัวของ ไดนาโมเหมือนของจินนะครับแล้วก็สามารถสลับตัวละคร ที่ลงมาช่วยเราสู้ได้ 1 ตัวด้วย ส่วนเวอร์โก้เนี่ยก็จะเป็นเพ็กชี่นะครับซึ่งไป combo กับตัวของ มอเตอร์ไคเซอร์ทำให้มีพลังเวทเยอะขึ้น แล้วก็ตัวเวอร์โก้เองเนี่ยก็ทำการเรียกแท้งมาด้วย ส่วนเรนาตันเนี่ยก็คือเป็นตัวแบชชั่นซึ่งถึกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้ตัวของ ดิวินิคอปเป็น 4 เลยทำให้ทีมดิวินิคอปตอนนี้เนี่ยคือทรงพลังมากๆ เพราะ เรนาตันเราจะได้ทั้ง cri จากเวกได้ทั้งเลือดจากกากัสนะครับ แล้วก็ได้ทั้งตัวพลังเวทจากตัวมอร์กาน่าทำให้ดิวินิคอปตอนช่วง late game เนี่ยค่อนข้างโหดมากๆเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้ spot ฟรีๆเนี่ยหรือเอาไปยืนดูดเลือดเวกเนี่ยซึ่งเวกเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ regen เลือดไวอยู่แล้ว ตัวของ เรนาตันเนี่ยก็คือจะตีแรงมากๆเลยด้วย อันนี้ก็คือจะเป็น cap board ตอนเลเวล9คือถ้าขึ้นบอร์ดนี้ได้ก็การันตี top 4 100%เหมือนกันเผลอๆนี่อาจจะถึงขั้นที่ 1 เลยก็ด้วย เพราะว่าเป็นอะไรที่แบบเวอร์มากๆบอร์ดตรงนี้ก็คือแบบ ได้หมดเลยทั้งหน้าไปหลังหรือจะล้วงหลังอย่างเดียวก็ได้มีทั้งเวอร์โก้มีทั้งออโรรานะครับอันนี้ก็จะเป็น cap board final นะครับถ้าเกิดว่าทำได้ถึงขนาดนี้แล้วถ้าไม่ติด top 4นี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดู gameplay ตั้งแต่เริ่มเลยดีกว่าว่าเริ่มต้นเนี่ยเราควรจะเล่นแบบไหนกันนะครับ เอาละครับมาดูในส่วนของตัวการเริ่มต้น gameplay กันเลยนะครับสำหรับตัวของทีมนี้เนี่ยจะเป็น ทีมที่ค่อนข้างเรียกว่า weak มากๆครับในช่วงต้นนะเนื่องจากว่า ตัวละครเริ่มต้นอย่างตัว Exotech เนี่ยมันยังครบ 3 ไม่ได้ครับเนื่องจากว่าตัวละคร Exotech เนี่ยราคาค่อนข้างสูงครับถึงแม้ว่าเราจะได้ ทั้งแจ็คและก็จินมาเนี่ยในช่วงต้นเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะครบ Exotech ได้ครับเพราะว่า Exotech เนี่ยการที่จะครบ 3 ตัวได้เนี่ยมันจะต้องมีตัวละคร อย่างต่ำ3ตัว ซึ่งช่วงแรกในการที่คุณจะได้ทั้งแจ็ค จินแล้วก็ตัวที่ถูกที่สุดอย่างตัวหมามาในช่วงเริ่มต้นเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่อง comp starter เท่าไหร่ เพราะว่า อะไรก็ได้ จริงๆ เราไม่ต้องใส่ 3 ตัวนี้เลยก็ได้ เราแบบว่า ใส่แบบ comp อาจจะเป็นแบบ ช่วงเริ่มต้น starter เก่งๆ อย่างพวก Anima Squad ที่แบบว่า ตั้งไปก่อนขำๆอะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่ามันมี damage เริ่มต้น เราจะได้ไม่เสียเลือดเยอะ หรือไฮไลท์หลักเลยของการเล่นทีมเนี้ยมันคือไอเทมครับ คือผมเนี่ยจะค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องไอเทมมากเนื่องจากว่ามันจะมีไอเทม core อยู่ชิ้นหนึ่งก็คือ blue buff เลยต้องหา blue buff ให้ได้ในช่วงเริ่มต้น ถ้าเกิดว่าเราได้มาชิ้นเดียวหรือไอเทมมันไม่ตรงเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องยอมเล่น lose streak เนี่ยเพื่อไปเอาหยดน้ำในวง เพื่อให้เราเนี่ยสามารถจะผสมเป็น blue buff ได้ ซึ่งตัวเริ่มต้นที่ใช้ blue buff ได้ work work เนี่ยก็จะมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ ก็จะมีตัวของมอร์กาน่านะครับที่ใช้ blue buff ในช่วงเริ่มต้นได้นะครับ แล้วก็จะมี ตัวของเวก้านะครับที่สามารถใช้ blue buff ในช่วงเริ่มต้นได้หลาย ๆ ครั้งเนี่ยที่คุณจะเห็นว่า comp ผมเนี่ยก็คือแบบ เป็นเวก้า reroll ไปเลยทั้งๆที่ ชอบเล่นเวกใช่ไหมก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็แค่แบบ เออเราเลือก blue buff มากะว่าจะ เล่นเวกแต่ทีนี้ก็คือ ปรากฏว่าเวก้ามันออกเยอะ spot มันมาอัพเมนมันส่งอะไรเงี้ย เราก็อ่ะเล่นเวก้า reroll ไปเลยละกัน มันจะได้แบบไม่เสียเที่ยวก็คือเหมือนกับว่า ไหนๆเราก็ไหนๆแล้วก็คือเล่นเป็นเวก้า reroll ไปเลย ซึ่งมันก็จะเป็นช่วงเริ่มต้นที่ เล่นพอได้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเล่นไปสักพักหนึ่งใช่ไหมครับพอเริ่ม ขึ้นเลเวล5ปุ๊บเราจะเริ่ม หาตัว Exotech ได้โดยบอร์ดเริ่มต้นที่ดีที่สุดที่ผม พอจะเล่นช่วงต้นได้ก็จะประกอบไปด้วยตัวของจิน นะครับ ประกอบไปด้วยตัวของมอร์กาน่า แล้วก็จะมีแจ็คนะครับ แล้วก็แบชชั่น อะไรก็ได้หนึ่งตัว อาจจะเป็นป๊อปปี้หรืออาจจะเป็นตัวของ ชิวาน่านะครับ ก็คือประมาณนี้ อันนี้คือแบบออกพื้นฐาน 4 ตัวแรก เอาให้ได้ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่ามอร์กาน่า2ดาวไวแล้วคุณได้ blue buff ไวเนี่ยบอกเลยว่า ไม่ได้แพ้ง่ายๆนะครับ เสียเลือดน้อยมาก เพราะมอร์กาน่ามัน skill รัวนะครับ เนื่องจากว่าเรามี blue buff ในช่วงเริ่มต้น แต่ถ้าเกิดว่าไม่มี blue buff เลยเนี่ย ในช่วงเริ่มต้นเนี่ย คุณสามารถที่จะ ใส่ของเป็นของจินไปก่อนได้ เช่นแบบว่า เอ้ย อยากได้ของแท้งอะไรเงี้ยก็แบบ ลงของแท้งไปก่อนหรือจะเอาแบบของให้วารัสก่อนก็ได้ ได้หมดนะครับ แต่ส่วนตัวผมจะแนะนำว่าลงของมอร์กาน่าดีกว่าในช่วงแรก หลังจากนั้นเนี่ยพอเล่นไปถึงประมาณเลเวล5เลเวล6ครับคุณจะเริ่ม มีตัว Exotech ที่ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย มอเตอร์ไคเซอร์นะครับ แล้วก็ตัว ของกรากัสก็จะเป็น comp ประมาณนี้ อันนี้คือ 5 ตัวแรก จะค่อนข้างดีมาก แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยแบบ เอ้ยอยากได้วารัสมาใช้ก่อนเนี่ยก็สามารถแบบ เปลี่ยนเป็นวารัสได้นะครับ ก็อาจจะเป็นแบบเอากากัสออกใส่วารัสแทน แต่ว่าอย่างนี้จะไม่ค่อย work เท่าไหร่เพราะว่าแท้งมันจะรับภาระหนักเกินไป ส่วนตัวเนี่ยจะชอบแบบนี้มากกว่า คือวารัสเนี่ยไว้ที่หลัง นะครับวารัสเนี่ยไว้ที่หลัง คือเอาแบบนี้ก่อน คือแท้งยืนได้ไปก่อน นะครับถึงจะเสียเลือดแต่ก็เสียเลือดไม่เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นเลเวล6ได้แล้วเนี่ยก็ ลงวารัสไปเลย รับรองเลยว่าบอร์ดคุณจะ strong ขึ้นเยอะมากๆนะครับ แล้วก็พอเลเวล7เนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ เราเนี่ยต้อง เสี่ยงโชคกันหน่อยแล้ว เพราะว่าตรงนี้ก็คือ จะเป็นช่วงที่เราแบบ ต้องการ Executioner เพิ่ม เนื่องจากว่าวารัสเนี่ยเป็น Executioner ครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณอยากให้มันแรงๆเนี่ย ส่วนตัวผมจะแนะนำให้คุณ ติด Executioner ไว้สักตัวหนึ่งจะเป็นเกรฟก็ได้นะครับ หรือจะเป็น เรนก้าก็ได้ได้หมดเลย เพราะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยก็คือจะช่วยทำให้วารัสของเราเนี่ยเก่งขึ้น เพราะยังไงเนี่ยเราไม่สามารถขึ้น 5 EXO ได้อยู่แล้วเว้ยแต่ว่าคุณจะดวงดีได้แบบเซจูนี่ไวตอนเลเวล7ซึ่งโอกาสได้ก็ค่อนข้างน้อยนะครับ หรือโอกาสได้เวกเลยก็ค่อนข้างน้อยดังนั้นผมจะแนะนำเลยว่าแบบ ช่วงนี้ก็ซื้อพวก Executioner นะครับใส่ไปก่อนแก้ขัด ซึ่งมันจะทำให้ damage ทีมคุณเนี่ย ช่วงกลางเกมเนี่ยมีค่อนข้างสูงขึ้นนะครับ ส่วนพอขึ้นเลเวล8นะครับตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์สำคัญแล้วเพราะว่า ต้องแย่งตัวละคร 4 บาทกับ เหล่าบรรดาพี่ๆทั้งหลายที่คิดจะเล่นทีมเดียวกับเรานะครับ แล้วก็ มันเป็นช่วง roll หาตัว 4 บาทด้วยบางทีก็อาจจะเจอแบบ คนที่เล่นชนกับเราโดยเฉพาะแบบพวก Exotech แท้ พวก Exotech แท้คือพวกแบบ Exotech Series อะครับที่เขาจะใช้ เซจูนี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เวกเนี่ยก็ไม่ได้ใช้แค่ comp เดียวก็คือเวกก็ใช้กับ Executioner แท้ด้วยรวมไปถึงตัวที่ผมมองว่า หายากที่สุดนะครับในบรรดา comp นี้เลยนะครับในช่วงเริ่มต้นก็คือตัวนี้ครับมอร์เดไคเซอร์มอร์เดไคเซอร์เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผม รับประกันได้เลยว่าหายากที่สุดแน่นอนในทุกตัวละคร เพราะว่ามันเชื่อมแทบจะทุก comp meta เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น แบรนด์ซิกนะครับที่ใช้ mod เหมือนกันนะครับหรือจะเป็นตัวของ Exotech แท้ก็ใช้ mod เหมือนกัน จะเป็น comp เวก้ารีโลก็ใช้ mod เหมือนกัน จะเป็น Exotech เวกก็ใช้ mod เหมือนกัน จะเป็นบุยเซอร์จะเป็นตัวไร mod นี้แทบจะเป็นตัวที่ถ้าสมมติว่ามี duplicate อะผมจะเอาตัวเนี้ย2ดาวเป็นตัวแรกเลยเพราะว่ามันหายากจริงครับ ผมเล่นมาหลายครั้งเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวที่ 2 ดาวยากที่สุดเลยในบรรดาที่แบบว่าตั้งแต่ผมเล่นนะคือถ้าได้ 2 ตัวนี้ 2 ดาวไวๆเนี่ยบอกเลยว่าโล่งใจขึ้นเยอะครับ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยก็ยังพอแบบพอถูไถหาไปได้ก่อนครับ คราวนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลา slam item แล้วเราก็จะ เอา item จากมอร์กาน่านะครับที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยใส่ไว้รอเนี่ยก็จะโยกของมาให้ตัวของ เวกให้หมดนะครับ แล้วก็ตัวของวารัสเนี่ยก็คือถ้าใส่อยู่ที่จินเนี่ยก็ โยกมาที่จินโยกมาที่วารัสได้เลย หรือถ้าเกิดว่าเป็นของแท้งใส่ที่แจ็คอยู่ไงครับก็โยกมาที่เซโจนี่หรือตัวของ มอเตอร์ไคเซอร์ได้เลย ส่วนตรงนี้เนี่ยจะมีข้อเสียเดียวเลยครับก็คือ comp นี้ นะครับ จะเป็น comp ที่ ต้องเลือกของแท้งเป็นหลัก เลือกของแท้งที่ว่าเนี่ยก็คือต้องเลือก พวกของที่เรียกว่าของ Exotech ซึ่งของ Exotech เนี่ยครับจะมีผลต่อการออกไอเทม เยอะมากๆ เนื่องจากว่าไอเทม Exotech เนี่ยมันจะเป็นตัวชี้วัดเลยว่าเราจะเอาอะไรแท้งแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้ไอเทมชิ้นนี้มาชิ้นนี้เนี่ยมันบอกว่าต้องตี ถึงจะได้เลือด ซึ่งตัวที่ต้องตีแล้วได้เลือดเนี่ยก็จะมี พวก เซจูนะครับใส่ค่อนข้างคุ้มนะครับ ตัวนี้จะใส่เซจูคุ้มกว่า mod นะครับ เพราะ mod มันจะ ตีค่อนข้างช้า แล้วก็จะเน้นแบบ เป็นกระสอบทรายมากกว่า mod เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะชอบสีเขียวเพราะเลือด max มันเยอะมาจากบุยเซอร์ หรือไม่ก็เป็นสีฟ้า ซึ่งมันได้เลือด max เยอะจากบุยเซอร์ มันจะใช้ค่อนข้างคุ้มมากกว่า นะครับพูดง่ายๆคือ mod มันตายเงี้ยตายยากกว่าโอเซลโซเซลนี่นะเซลนี่เนี่ยมันตายง่าย มันต้องมีไอตัวเขียวเนี่ยไอตัวฟ้าเนี่ยคอยช่วยประคับประคองด้วย ส่วนวารัสนะครับก็เหมือนกันวารัสเนี่ยก็คือจะมีสีส้ม สีชมพู แล้วก็สีแดง ซึ่งส่วนตัวผมว่า แรงสุด ถ้าแบบอยากได้แรงเลยนะ คือสีส้ม สีส้มเนี่ยแรงสุดเพราะว่าสีส้มเนี่ยมันจะทำการกักเก็บ damage ไว้ แล้วเวลาครบ4วิมันจะปล่อยเปี้ยงเดียวเลย ซึ่ง เรามี Statikk Shiv ที่ช็อต ศัตรูแบบหมู่ ซึ่งทำให้ damage overall รวมตอนใช้สีส้มปลดปล่อยเนี่ยมันแรงมากๆ แล้วก็วาระก็จะดูดเลือดด้วยก็จะตายยากกว่าเดิมนะครับ หรือจะเป็นสีชมพูเนี่ยที่ช่วยทำให้จ่าย skill ได้บ่อย ส่วนตัวเนี่ยผมชอบสีชมพูมากกว่า เพราะว่าผมไม่ต้องการให้วารัสแรง ผมต้องการให้วารัส stun บ่อยๆ ยิงบ่อยๆ แล้วก็ทะลวงในหลังบ่อยๆ ถ้าเกิดว่ามันใช้สีชมพูแล้วมันออก skill เร็วเนี่ย ตัวแถวหลังเนี่ยอาจจะตายไปก่อนที่เวกจะทะลวงไปถึงด้วยซ้ำนะครับก็เป็นหนึ่งใน Executioner ดั้งเดิมแหละถ้าเกิดว่าคุณได้แบบ วารัสแบบ 3 ดาวอะไรเงี้ยครับก็ คุณก็ได้เคยเห็นศักยภาพของวารัส3ดาวในทีม Executioner กันมาแล้วเนาะว่ามันโหดแค่ไหนดังนั้นก็สามารถใช้ในทีมนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนเลเวล9เนี่ยก็เหมือนกับที่อธิบายไปเลยครับอันนี้จะเป็น basic พื้นฐานของการเล่นทีม Exotech Executioner Vex นะครับประมาณนี้นะครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่ก็จะเป็นหนึ่งในทีมมะเร็งที่คนเล่นกันเยอะมากในช่วงนี้นะครับอย่างทีม Exotech Vex นะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ย เบื่อ comp เวทอย่างแบรนด์ซิกแล้วเนี่ยก็ลองมาจับตัวของ Vex Executioner ดูกันได้นะครับแต่ทีมนี้ก็คนเล่นเยอะไม่แพ้กันนะครับก็ต้อง รอตัวเกมปรับ balance กันนะครับว่าจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหนนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ rank สูงๆกันนะครับผมโอเค วันนี้ขึ้น Challenger แล้วได้พักแล้วนะผมถ้าเกิดว่าชื่นชอบวิดีโอนี้ยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้ากับ Golden Spatula โดยพี่เลเดนนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนเจอกันทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ